กราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม มาเจอกันวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมพี่น้องนะครับ บางท่านก็หยุดบางท่านก็ไม่ได้หยุดนะครับ ใครไม่หยุดก็เหมือนผมแหละผมก็ไม่ได้หยุดนะครับ งานบริการพี่น้องก็อย่างนี้แหละครับ เราต้อง บริการลูกค้านะครับอย่างผมนี่ ฝนตกก็ต้องไปพี่น้อง เพราะว่า เป็นงานเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์ให้ลูกค้านะครับ ก็ต้องไป โทรมาก็ต้องไป แดดร้อนก็ต้องไป นะครับ บางทีก็บ่นอยู่นะไม่ใช่ไม่บ่นครับ วันนี้มาเจอกันพี่น้องครับอยู่กับแฟนซีสี่สี ต้นนี้นะครับ เป็นไม้ที่ ใช้วิธีการเทียบสี หรือการจินตนาการของเราในการทำไม้ต้นนี้นะครับ หลังจากที่เทียบสีแล้วพี่น้องครับก็มานั่งแท่นนะครับ เดิมทีมีแค่2สีเปลี่ยนให้เป็น4สีเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ชวนชมต้นนี้พี่น้องครับด้านข้างเป็นละอองทอง4กิ่ง มี4กิ่ง1 2 3 4นี่เป็นดอกละอองทองครับ บาร์บี้ คาราเมลและขอให้รวยพี่น้อง ผมเอาชวนชมดอก ขอให้รวยมาใส่นะครับ ขอให้รวยเป็นชวนชมดอกชั้นเดียวพี่น้อง ดอกชั้นเดียวนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้มันตัดกัน พี่น้อง และชวนชมดอกชั้นเดียวขอให้รวยเป็นชวนชมที่ให้ดอกดี ให้ดอกดีนะครับผมก็เลยเอามาใส่ ก็ต้องการให้มันตัดกันพี่น้องเป็นชวนชมแฟนซี นะครับ ขอให้รวยนะพี่น้องครับถ้าเขามีดอก มันจะตัดกันแบบนี้นะพี่น้องครับนี่ อันนี้ เป็นคาราเมลสีเหลือง ที่เห็นบานอยู่นี่เป็นบาร์บี้ ด้านข้างเป็นละอองทองนะพี่น้องครับ ดอกมาแล้วนะครับ เหลือแค่คาราเมลและขอให้รวยพี่น้องที่ยังไม่ออกดอกเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ผมนั่งแท่น ทีหลังนะครับ ผมมาตัด ตัดเทียบสีแล้วก็นั่งแท่นนะครับ เอามาให้ดูพี่น้องครับ ถ้าพี่น้อง FC อยากจะทำแฟนซี โดยเฉพาะ ท่านไหนที่ทำไม้ขายนะครับ ก็ลองดูพี่น้องนะครับเอาไปทำดูใช้วิธีผมก็ได้ครับ ชวนชมจะดอกชั้นเดียวหรือจะเป็นดอกซ้อน ถ้าเราจะทำ เป็นแฟนซีนะครับ วิธีการเทียบสีดีที่สุดนะพี่น้อง มันให้ดอกสวยเหมือนเดิม เราดูว่า มันตัดกันไหมนะครับและชวนชมที่เราจะเอามาทำนะมันให้ดอกดีหรือเปล่า แค่นี้แหละพี่น้องครับเราก็จะได้ชวนชมแฟนซี สวยๆเลยนะพี่น้อง ขนาดของลำต้นพี่น้องครับต้นนี้นี่ร่องรอยที่ผมตัดเฉือนผมแต่งมันนะครับ ก็จะดูใหญ่หน่อยนะครับ ที่หยิบยกมาให้ดูพี่น้อง ละอองทองเขาออกดอกแล้ว บาร์บี้ออกดอกแล้วนะครับเหลือแค่สองสีที่ยังไม่ออกดอก ผมก็เลยเอามาทำให้ดูนะครับเวลามันมีดอกพี่น้องครับ มันจะตัดกันไปเลยนะครับนี่ไม้ต้นนี้นะครับ ดอกจะตัดกัน ไปแบบนี้เลยนะครับคนละสีคนละอย่างกันเลย ไหนพี่น้องครับนี่ สามสี สี่สีนะครับถ้าออกดอกก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องนะครับนี่ ไม้ต้นนี้นะครับ จะเป็นทรงนี้เลยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าไม้ต้นนี้ มีร่องรอยการตัดแต่งกิ่งบ้าง แต่ไม่ได้เน่านะพี่น้อง มันแห้งมันหายไปหมดแล้วนะครับรักษา เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นวิธีการทำแฟนซีสไตล์ผมนะครับพี่น้อง ไม้มันตัดสีกันดีพี่น้องครับ ก็เลยชอบมันนะครับและสำคัญเลยคือมันออกดอกเก่งครับ ผมก็เลยเอามาใส่ไว้ต้นเดียวครับ ก็วันนี้พี่น้องครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ FC บอกอยากจะมาหาดูที่สวนเอง มารับเองนะครับ ผมอยากจะชี้แจงก่อนพี่น้องจะได้รับทราบกันทุกคน ว่าผมไม่ได้อยู่บ้านเช่าหรือ บ้านของตัวเองนะครับ สวนหลังบ้านเล็กๆ มันเป็นที่ของเจ้านายนะครับ ผมก็ไม่สะดวกที่จะต้อนรับ พี่น้อง FC ที่อยากมา น้อง ก็ได้แต่ อาศัยพื้นที่ว่างนะครับ ในการปลูกชวนชม ก็จะมี เขาจะซ่อมรถนะครับซ่อมรถแมคโครพี่น้องนะครับเจ้านายก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ก็เลยไม่ค่อยสะดวกพี่น้องนะครับก็ อย่าว่ากันนะครับพี่น้องครับ เราไม่สะดวกเราก็บอกว่าไม่สะดวกนะครับ และ พี่น้อง FC ที่ทักทางเฟซทางไลน์นะครับ ก็ยังมีหลายท่านนะครับ ที่ผมไม่ได้เข้าไป พูดคุยด้วยเลยนะพี่น้อง บางทีมันก็ล้าพี่น้องครับ เหนื่อย เอาง่ายๆเลยมันเครียดนะครับ <laughs> งานเราก็มีนะพี่น้อง หลายเรื่องหลายอย่างพี่น้องครับ ก็อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งบ่นให้นะครับ เพราะว่าชวนชมก็ยังไม่ได้ขายหรอกช่วงนี้พี่น้องครับฝนตกขนาดนี้พี่น้อง ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ยกไม้เข้าร่ม ฝนก็ตกสาดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เปียกหมดพี่น้องนะครับชวนชม ก็เลยพามาดู สีต้นนี้ก่อนนะครับนี่ต้นนี้บอกเลย ราคา ตามที่เห็นพี่น้องครับ แฟนซีรากตะขาบต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็คงจะแพงขึ้นนะครับ กำลังติด ดีแล้วพี่น้องนะครับโอเคเลยนี่ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ว่าน้ำดินอุ้มน้ำหนักมาก นะพี่น้องครับ ฮะ
แบตเตอรี่
อะไร นี่ครับพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องนะครับหลานสาวมาเรียกนะครับต้องไปเปลี่ยนแบตให้ลูกค้าก่อนนะครับพี่น้องครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับคลิปนี้มาเจอกันกับแฟนซีนะครับ ลาไปแล้วพี่น้องครับ สวัสดีครับ